ครับก็อุณหภูมิไปเยอะเหมือนกันนะครับพูดง่ายๆคือยังไม่ได้ไปไหนเลยเล่นไปสตาร์ทที่ 90 แล้ว น่าจะได้ไอเดียลองดูนะครับ อันนี้ยังไม่ได้ติดออยเกียร์แค่ติด temp นะครับ วัดอุณหภูมิน้ำมันเกียร์เฉยๆนะครับ อันนี้คือรอบ D อย่าเบรกไว้นะครับ ถ้าใส่เกียร์ P นะ แล้วก็สตาร์ทเครื่องจะอยู่ที่ 74 ครับ เท่ากับ Fortuner เลยนะ อันนี้ใส่ D นะครับ เหยียบเบรกไว้ก็จะ 89 90 ประมาณนี้ครับ
ครับผมสวัสดี The People ครับ สวัสดีท่านผู้ชมท่านผู้ติดตามวันนี้นะครับ มีไอเดียมานำเสนอนะครับ โครงการพิเศษของเสี่ยเล็กสูงเนินนะครับ ติด temp วัดอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ ออโต้นะครับ เกียร์สากลเกียร์สากลคืออะไร เกียร์สากลคือเกียร์ที่ใช้ร่วมกันในหลาย ๆ ยี่ห้อนะครับ โดยเฉพาะในรถญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็น Fortuner พารานุภาพพลิกโลกลอลิงนะ แล้วก็ ไททันปี 2019 นะครับ 6AT ทั้งหลายนะครับ เอาง่ายๆคือสรุป Fortuner mu-x นะครับRevo Isuzu นะครับพารานุภาพพลิกโลก แล้วก็ไททันปี 2019 ใช้เกียร์ 6AT นะครับ ด้วยกันหมด อันนี้จะขอเล่าสู่กันฟังอันนี้เป็นโปรเจกต์ของ เซเล็กสูงเนินนะครับ จะติด temp วัดอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ เพราะว่าจับได้ว่าค่อนข้างมีความร้อน ค่อนข้างสูงนะครับ เราก็เลยติดเทอร์โมมิเตอร์วัดเป็นดิจิตอลไปที่บอร์ดที่เราขับรถนะครับ จะได้เช็คอุณหภูมิ standard มันอยู่เท่าไหร่นะ แต่เห็นว่าเบื้องต้นนี้ถอดท่อออกแล้วก็ใส่ตัววัด temp แล้วก็ต่อสายขึ้นไป ในห้องเวลาขับรถนะครับ การติดตั้งเทอร์โมมิเตอร์วัดอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ออโต้นะครับ อันนี้ในเคส ตัวอย่างที่ทำให้ดูเนี่ยเป็นของ All New Isuzu mu-x 3.06 AT นะครับ ก็จะมาเล่าสู่กันฟังนะครับ อันนี้คือตัดไททัน 2019 ออกไปเลยนะครับ เพราะว่ามีออยเกียร์อยู่เจ้าเดียวในกลุ่มเกียร์สากลที่ผมอธิบายมาข้างต้นนะครับ ก็แม้ว่าจะเป็นการระบายความร้อนนะครับ ผ่าน ระบบน้ำก็ตาม คือจะไม่ดีเท่าระบายความร้อนด้วยอากาศก็ตามเนี่ย แต่ว่ายังไงก็ดีกว่าไม่มีแบบเยอะพอสมควรมากๆล่ะนะครับ แต่ระบบระบายอากาศที่ดีที่สุดคือระบบระบายอากาศด้วย เขาเรียกอะไรอากาศนะครับ แล้วเพื่อลดอุณหภูมิของน้ำมันเกียร์ออโต้เบื้องต้นถอดสายออกนะครับ แล้วก็ตามที่เห็นในภาพก็จะเป็นเอาเทอร์โมมิเตอร์นะครับเข้ามาใส่นะ แล้วก็มีสาย ขนาดเล็กนะครับ ท่านสามารถวัดท่อได้นะครับ เอาไปใส่เท่าไหร่ อันนี้แอดก็ลืมขนาดเหมือนกันนะครับ รูในนะ รูในน่าจะสัก 16มิลลิเมตรอันนี้ท่านไปบวกลบนะครับ อันนี้ผมแค่คร่าวๆนะครับ ก็ การติดตั้งก็ไม่ยากนะครับ ท่านก็ไปหาซื้อได้ในร้านออนไลน์ หรือในอะไรต่างๆ ทั่วไปก็คือเป็นการต่อตรงอาการคล้ายๆวัดบูธนะครับ ที่เราวัดค่าอากาศผ่านอินเตอร์นั่นแหละ แต่อันนี้เป็นการวัด อุณหภูมิของ นะครับน้ำมันเกียร์ออโต้ 6AT นะครับ 6 speed ของ Aisin ตัวนี้นะครับ มีตามที่บอกนั่นแหละ Revo Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก แล้วก็ Triton ปี 2019 ในที่นี้ผมขอตัด Triton ปี 2019 ออกก็จะเหลือ Revo Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก แล้วก็ Fortuner แล้วก็ mu-x นะครับ ที่ใช้ 6AT ก็คือไม่มีตัววัดอุณหภูมิน้ำมันเกียร์นะครับ แล้วขณะเดียวกัน ก็ไม่มีออยเกียร์นะครับ ซึ่งจากที่สัมผัสมามีการซัดหนักๆนะครับ ก็มีการ ล็อกเกียร์เหมือนกันล็อกในที่นี้ก็คือ เข้า safe mode นะครับ เปลี่ยนเกียร์ไม่ได้นะครับ ก็ต้องจอดพักเดินรอบเดินเบาเพื่อ มา หลักการง่ายๆคือผลักมาที่ N หรือ P นะครับ ก็เดินเบาไปสักพักหนึ่งอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ต่ำลงมา ก็ใช้งานได้ปกติไม่เสียแต่เข้า safe mode นะครับ บ่อยๆก็ไม่ดี อันนี้ตัวที่เห็นดำๆอยู่ด้านในเนี่ยนะครับ ก็คือ ตัว คล้ายๆเทอร์โมมิเตอร์นี่แหละ แต่เป็น เราต่อท่อนะครับ ให้น้ำมัน เกียร์วิ่งผ่านแล้วก็ต่อสายไฟไปโผล่ไปโชว์ที่หน้าแป้นนั่นเองนะครับสำหรับตัวนี้ที่สั่งมาเนี่ยมันสามารถ มันมีชุดนะครับที่ควบคุมรีเลย์ไปเปิดพัดลมด้วยนะครับ ช่วยระบายนะครับ แต่ถ้าท่านจะไม่ซีเรียสติดพัดลมติดอะไรท่านจะติดแยกต่างหาก หรือจะวัดเฉพาะค่า ของอุณหภูมิ น้ำมันเกียร์ออโต้เป็นองศาเซลเซียสก็ได้นะครับ แค่ต่อคอมเท่านั้นแหละ แล้วก็ต่อสายออกไปที่ห้อง โดยสารนะครับ ห้องเครื่องนะครับ แล้วก็ผ่าน ช่องนะครับ ไปที่ห้องโดยสารแล้วก็มีแผงบอร์ดใส่นะครับ นี่ที่เห็นที่ถ่ายเห็นนี่คือเป็นสายไฟที่จะเสียบเข้ากับซ็อกเก็ตของ เทอร์โมมิเตอร์นะครับ วัดค่าอุณหภูมิของน้ำมันเกียร์ จะเห็นได้ว่านะครับ ผมได้สอบถามทีมช่างที่เขาติดตั้งเหมือนกันนะครับ อุณหภูมิ standby ของ เกียร์นะครับของ Fortuner กับ mu-x ปี 2021 หรือ All New นี่แหละครับ เกียร์ PN ดึงเบรกมือนะครับ อุณหภูมิจะเท่ากันเลย standby อยู่ที่ 74 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วก็เมื่อใส่ที่เกียร์ D นะครับ แล้วก็อุณหภูมิมันจะวิ่งไปเหมือนเข็มวินาทีเลยตึกตึกตึกจะไปหยุดที่ 89-90 องศาเซลเซียสนะครับ แล้วถ้าติดไฟแดงหรือวิ่งใช้งานมาติดไฟแดงอุณหภูมิจะอยู่ที่ 90 ถึง 101 องศาเซลเซียสนะครับ ก็คือเดือดนะครับ ก็คือร้อนนะ แล้วในขณะเดียวกันเจ้า mu-x เนี่ยนะครับ ไม่สามารถที่จะวัดค่าความร้อนของน้ำมันเกียร์ผ่าน OBD2 ได้นะครับ หรือจะไปเสียบเครื่องอ่านที่ศูนย์บริการก็ ไม่สามารถที่จะ วัดได้นะครับ จุดที่เห็นอยู่นี้นะเป็นกลุ่มยางเส้นใหญ่นะครับ หันหน้าเข้ารถจะอยู่ด้านซ้ายนะครับ ก็สามารถสอดสายเข้าไปได้นะครับ ถ้าเน้นก็เน้นด้านบนนะครับ เสียบเข้าไป เพื่อให้มันทะลุเข้ามาที่บอร์ดเนี่ยจะที่เห็นว่าตัวนี้ตอนเลขตัวเลขโผล่แล้วนะครับ ถามว่าเดือดร้อนไหมสำหรับคนใช้เดิมๆทั่วไปแนว VIP แนวขับตรวจการแนวอะไรต่างๆ ก็อาจจะไม่เห็นว่าไม่จำเป็นนะครับ ถ้าท่านใช้ตามปกติขับ เรื่อยๆรถซื้อแกงไม่ต้องแรงก็ได้อะไรประมาณนี้นะครับ ก็สามารถที่จะ ใช้ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นรถที่ใช้งาน หนักๆ overload สายซิ่งนะครับ ก็ควรจะติดตั้ง ออยเกียร์เพิ่มนั่นเองนะครับ หรือวิธีการ ช่วยถนอมช่วยอะไรต่างๆ เวลาติดไฟแดงนานๆนะครับ จุดนานๆก็ใส่ไปที่ N ดึงเบรกมือนะครับ ก็จะช่วยลดความร้อนได้ครับ ครับและสำหรับวิธีนะครับที่ท่านดูแลรถ มากกว่าคู่มือมาตรฐานก็คือดูแลอย่างดีนะครับ ก็ควรจะมีอย่างน้อยนะครับ ควรจะติดตั้งออยเกียร์นะครับไอชุดที่เห็นนี่คือเป็นพัดลมนะ ถ้าเกิดว่าเราดูอุณหภูมิแล้วเรายังไม่เป็นที่น่าพอใจก็สามารถที่จะติดตั้งพัดลมเข้าไปได้นะครับ ไอชุดนี้ที่ไปหาซื้อมาเนี่ยเขา สามารถสั่งเปิดพัดลมได้นะครับ ตั้งอุณหภูมิได้ว่าถึง100องศาหรือถึง96 97องศาเปิดพัดลมนะครับ ก็สามารถที่จะสั่งให้มันทำงานได้ แล้วที่ท่านเห็นว่ามันเป็นปุ่มเล็กๆอยู่มันของ mu-x นะครับ นึกว่ามันจะเป็นออยเกียร์ระบายความร้อน อันนั้นไม่ใช่นะครับ เป็นการอุ่นน้ำมันเกียร์เพื่อให้ อุ่นพอและพร้อมต่อการใช้งานนะครับ ไม่ใช่ตัวระบายความร้อนของน้ำมันเกียร์ออโต้แต่อย่างใดนะครับ อันนี้เอามาเล่าสู่กันฟังนะครับ น่าจะได้ไอเดีย ก็ลองดูนะครับ ลองเอามาติดตั้งดูเนาะนะครับ จริงๆแล้วอันนี้เป็นรถของน้าเล็กนะครับ สูงเนินเสียเล็กนั่นแหละครับ ใน V-Cross ก็เคยติดมาแล้วก็เลยโปรเจกต์นี้ อยากจะรู้อุณหภูมิ standard ของ 6AT ตัวนี้เป็นยังไงก็เลยเป็นโครงการที่จะ เอามาทำนะครับ ตัวเลขที่เห็นอยู่นี้นะครับก็คือใส่เกียร์ D นะครับ แล้วก็ปล่อยเครื่องมัน run ไปเรื่อยๆ run ไปเรื่อยๆนะครับ พอ run ไปเรื่อยๆเนี่ยก็ตามที่เห็นครับ มันก็ สูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ จน 89-90 องศานั่นเองครับ ครับผมจากที่ลองติดไฟแดงนะครับ ลองดูอาการต่างๆ อุณหภูมิค่อนข้างสูง แล้วก็ลองลุยเนี่ยก็ อุณหภูมิสูงนะครับ ก็น่าจะเป็นไอเดียในการติดตั้งออยเกียร์ต่อไปครับ
อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรา และเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย CHANGOK TOUR ONLINE ความสุขอยู่ที่การปล่อยวาง ความรู้คือการแบ่งปันไม่มีที่สิ้นสุดค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย